งวดก่อนฝันว่าจั่งใดคะ
โอ้ยฝันว่าไปไอ้เบิ่งไปกราบไปไหว้อยู่ตรงไหนนี่จำบ่ได้ที่นี่เอามือไปลูบนะมีแต่เลขหนึ่งเลย เลขหนึ่งหาหกโตนะแต่ก็บ่ได้ซื้อเด้11ก็บอกแต่แม่ซื้อแต่ว่าไปลูบข้างบนอีกเห็น50กับ58ก็บอกแม่ซื้อเด้อว่า50
บ่
58แต่ตัวเองน่ะจุดธูปได้532
โอ้ได้ทั้งบนทั้งล่างตัวนี้
ก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้352เซ็นเพิ่น
อืม
ขายอยู่ในอำเภอก็เซ็นเพิ่น352ก็ไอ้25 525นี่แหละเซ็นเพิ่นไว้
อืมเซ็นไว้
ก็บ่ได้ซื้อใต้ดินก็ใต้ดินติดเพิ่นหลายก็เลยบ่ได้ซื้อคันซื้อวนไปวนมาก็สิถูกอยู่
อืม นั่นแหล้วเนาะทั้งบนทั้งล่างเนาะ
แม่นก็เลยบอกแม่ว่าซื้อเอาเด้อว่าเห็นนี่ไปลูบแล้วเห็นบอกแม่กับพี่สาวว่า เห็น11111ตั้งบักหลายโตว่ามือหาแล้วว่า511บ่เลยว่า อันนี้รูปข้างบนน่ะเห็น50กับ58
อืม อันนี้บ่ทันได้ออกอยู่เนาะ50กับ58ทันได้ออก
ยัง
11มันออกแล้วนี่
เจ้าของหั้นบ่ได้ซื้อซื้อลอตเตอรี่บัดซื้อ 3
อืม แล้วก็จุดธูปได้532
แม่นจุดธูปได้ 532ออกไปแล้ว
แล้วก็ออกแล้วนี่ เออทั้งบนทั้งล่าง
งวดนู้นนั่นเพิ่นเข้าส่งเพิ่นให้538มันออก530
บ่โอ
พอมาง้วดหนึ่งจุดธูปได้532ก็บ่ได้เอา
จ้ะ
ก็ซื้อแต่ลอตเตอรี่532บ่ถูก
บ่ เอองวดนี้เด้ฝันดีบ่นี่ไปซื้อ
ฝันแล้วลืมยังวะ
ฝันแล้วลืมบ่แม่นตั้งกล้องแล้วลืมบ่น้อบัดนี้เนาะ
<laughs> บ่มันลืม <laughs>
<laughs> ลืมไวมาแท้น้อเนาะขนมถังแตกขายจั่งใดคะนี่
ลืม อันละ10 บาท
อันละ10
แม่นลางเพิ่นก็10ทางแต่ก็10 พอดีได้ข่าว
เอามาให้หนู 3อัน
จ้ะ
3หรือ4นี่4อัน
จ้าเดี๋ยวเฮ็ดให้
จ้ะโอ๊ยเสียดายเนาะลืมก่อนเนาะบัดนี้เนาะ
ลืมยังวะ
เลขในใจมีแล้วบ่คะนี่เลขชอบ
ก็สิตัวเก่าแหละเพราะว่าทะเบียนรถลูกชายบอกว่าฝันว่ารถมันพังแตกออกเป็นเสี่ยงๆก็สิเลขเก่านี่แหละทะเบียนเพิ่น3529งวดนั้นซื้อ26มันออก62ก็บ่ได้กลับ
บ่ได้กลับอื
<laughs>
ม
ใต้ดินหยังก็บ่ได้ซื้อซื้อ26โอ้
อืม
มันออก62งวดก่อนใน350น่ะแหม
อาอันที่ว่าฝันแล้วก็ลืมแล้วก็จำบ่ได้อาจสิมาเลขที่ว่าไปถูๆเนาะตัวที่ทันได้ออกแหมมันมี
มันมี50กับ58
เออมี50กับ58เนาะ
เห็น50กับ58
อืม11ออกไปแล้ว
แต่ว่า 11นี่ออกแล้ว เห็นหลายโตเลย5โต6โตเลยว่ามือนี่เป็นหาว่า511บ่วะ
อ๋อเห็นเป็น5ตัว6ตัวออก 11เนาะ
อืม แม่น
แล้วก็เหลือตัวที่บ่ทันได้ออกแล้วก็ไปจุดธูปอีกมันออกแล้วนี่50 58เนาะ
ยัง50 58ที่รูปในฝันเด้ว่าไปรูปแล้วไปเห็น
ค่ะ จ้ะ
แต่ว่างวดนี้บ่ทันได้จุด
ทันได้จุดสิจุดยามใดเนาะค่ะนี่
พู้นแหล้วเมื่อบ้านแล้วยาม <laughs>
ใกล้ๆแม่นบ่ อ้าวเอื้อยอยู่บ้านใดคะนี่
อยู่บ้านนาลุง
อ๋อบ้านนาลุงพู้นน่ะ
แม่น
โอ้มาไกลเติบอยู่เนาะ
ปกับ
เคยไปอยู่จ้ะบ้านนาลุงนี่
อา
จ้ะ
พอดีอ้ายน่ะเพิ่นขี่รถไปมื้อเช้าเพิ่นไป ก็เลยมาเบิ่ง
โอ้มาเบิ่ง
จ้ะ
มาเบิ่งว่ามีหยังจอมปลวกแม่นบ่
เพิ่นบอกว่ามีจอมปลวกขึ้นแล้วก็เป็นรูปพญานาคเพิ่นก็ว่า
เห็นแล้วบ่คะ
ไปเห็นแล้วไปไหว้มาแล้วก็เลยมาเฮ็ดขนม
คือบ่ คือบ่คือพญานาคเนาะ
คือ พญานาคอีหลี
จอมปลวกอิหยังคือขึ้นมาอั่นคือคักคือแน่เนาะค่ะเนาะ
อืม เป็นหน้าเป็นหัวเป็นหงอน
เป็นงอนเป็นหยังไปหมดเนาะ
อืม แม่น
มีหงอนมีหยัง นี่เด้อวิธีทำขนม
เห็นแล้วไปไหว้แล้ว
ขนมรังผึ้งนะคะนี่ สูตรทำเอง ผสมเองแม่นบ่คะนี่
แม่น
แต่ก็ให้แนวทางหวยพร้อมเด้อนะคะแอดมินมามื้อนี้เนาะ
<chuckles>
ก็พอดีมาพ้อมาเจอก็ได้เล่าความฝันให้ฟังนะคะ
งวดที่แล้วคนอยู่กรุงเทพเพิ่นโทรมาเพิ่นว่า ห้องติดๆกันที่แล่นวินนำกันแต่กี้เคยแล่นวินพอดีมาบวชลูกก็เลยมาอยู่บ้านเพิ่นว่าเพิ่นฝันว่าเห็นยายนกกลับมาแล่นวินเพิ่นว่าเสื้อวินดีแล่นอยู่กรุงเทพก็เบอร์53แล้วก็ทะเบียนรถนี่5943
อ๋อ อืม โอ้งวดที่ผ่านมานี่บ่ฝันเห็น
เมื่อกี้นี่ที่ออก543เนี่ย
นั่นแหล้ว
คนอยู่กรุงเทพเพิ่นบอก
โอ้เขาเจ้าฝัน
อืม
ฝันพ้อฝันเกี่ยว
เพิ่นฝันเพิ่นก็เลยบอกเพิ่นโทรมาเพิ่นมาบอกเพิ่นว่า
โอ้
ฝันว่ากลับมาแล่นวินเพิ่นว่า จักเพิ่นถูกบ่ถูกก็บ่
อืม บ่ได้ถามกันบ่
ได้ถามเพิ่นพอดีเพิ่นกลับบ้าน
อืม เพิ่นกลับบ้าน
คนที่เพิ่นฝันเกี่ยวน่ะจักเพิ่นถูกบ่ถูกเพิ่นกลับบ้าน
จ้ะ บ่ได้โทรคุยกันแม่นบ่
เออบ่ได้ถามเพิ่นบ่มีเบอร์เพิ่นมีแต่เบอร์คุณ
เออ ก็พอดีล่ะเลขธูปเอื้อยมัน53เนาะมันตรงกันเดะ
อืม คนจุดธูปได้เออ532นี่ทะเบียนรถก็สามตัวเดะ5943
กับเสื้อวิน บ่5943
แม่นมันออก543
โอ้
ก็บ่ได้สนใจดอกก็ว่าเขาฝันสนใจแต่ธูปเจ้าของกับอัน บ่ได้เอาลอตเตอรี่มานำมาให้เบิ่งซื้อ352เพิ่นว่าสองตัวล่างเพิ่นได้ยินแต่5ข้อยก็ดีใจแล้วเนาะ5ข้อยก็ลุ้นให้เป็น2มันน่ะเป็น3 <chuckles>
<laughs> เอ๊เนาะ
ก็ค่อยซื้อ352
ค่ะ
จุดได้532ก็เลยวนนะ
อืมวนเอา
เออ
ค่ะ
ว่าในตำหนักเพิ่นสิบ่ค่อยให้ตรงเพิ่นสิวนนะ
อืม
ก็เลย
มีตำหนักพร้อมบ่คะ
ก็เลยมี
อ๋อตำหนักอิหยังน้อค่ะ
เด้อยู่บ้าน
อยู่บ้านเอื้อยนะ
อยู่บ้านนี่แหละเออ้
อือ โอ ก็เลยจุดธูปขอนำ
ไหว้ก็เลยซื้อธูปมาจุดก็เลยซื้อมันมีอันธูปเนาะ
ธูปเสี่ยงทาย
เออก็เลยจุดได้532
อืมจุดได้532แต่ว่าก็บ่ทันได้ฝัน เนาะฝันแล้วจำไม่ได้จำบ่ได้
หมู่นี่ได้ฝันนี่จะจำความฝันบ่ได้ <chuckles>
จ้ะแต่ว่าเลขในใจที่ว่าเลขบ่ทันได้ออกกับความฝันที่ว่าไปลูบๆๆเนาะ
แม่น 50 กับ58
ก็เห็นเป็น 11เห็น11
แม่น
แล้วก็เหลือ50กับ58ทันได้ออกเนาะ
อืม
ค่ะงวดนี้ล่ะค่ะเดี๋ยวรอติดตามเด้อนะคะ อยู่บ้านนาลุงไปถึกบ่น้อนี่เนาะตามถึกบ่น้อค่ะนะ
ถือเพราะว่าแต่กี้ไหก็ดังนั่นเด้บ้านนาลุงได้ไปถ่ายบ่ไห
บ้านนาลุงอยู่ไห ไหอยู่ทุ่งนา
อยู่คุ้มกำนันนั่นเด้เออที่ว่าไหอยู่คุ้มอยู่ทุ่งนากำนันเก่าน่ะ
โอ้
ที่เขาไปขุดไหมาแต่กี้นั่น
ซื้อ เอ๊ะหม้องใดเนาะ
อยู่บ้านเดียวกันนั่นแหละแต่กี้เพิ่นก็ดัง
บ่อยู่บ้านเดียวกันกับบ้านไห
บ้านนาลุงอะนะแต่กี้เพิ่นสิดังไหน่ะ
บ้านนาลุง อ๋อ บ่เคยได้ไปบ่
เคยได้ไปถ่ายทำบ่
แต่ว่า ไหเนี่ยเคยไปถ่ายอยู่ไอ้ อยู่ทุ่งนา
อ๋อแต่ในบ้านเพิ่นบ่ได้เข้าไปอ๋อ
แต่ว่าในบ้านบ่เคยได้ไป จ้า
แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่ค่อยแม่นแล้วบ่ได้บ่ถูกแล้วมั้งบ่ค่อยมีคนไปปานใด
ไหบ่
อืม
อ๋อก็สิดังก็สิแม่นตอนแรกๆอะเนาะ
ก็ไปหลักกิโลแทน
หลักกิโลกำลังดังตอนนี้เนาะ
แม่น
ค่ะ ค่ะแนวทางของแม่ค้าลอตเตอรี่ <chuckles> แม่ค้าขายขนมเด้อเว้าผิดเว้าถูกแล้วบัดนี้
อืม <chuckles>
นะคะท่านผู้ชมนี่ ให้แนวทางนะคะฝันว่าจำไม่ได้นะคะว่าอย่างงั้นนะ เดี๋ยวถ้าแอดมินนะคะมีบุญสัมพันธ์เดี๋ยวก็ไปเจอเอง
<chuckles>
ไม่ต้องไขว่คว้าเนาะค่ะเนาะแม่นบ่จ้า
จ้า
จ้าเดี๋ยวก็ไปเจอเองนะคะท่านผู้ชมเนาะถ้า บุญพาวาสนา ด้วยกันนะคะก็จะไปหาเจอเองนะคะ บอกว่าบ้านที่มีไหว่าอย่างงั้นนะคะบ้านนารุ่งนะคะ บ้านนารุ่งแอดมินก็เคยไปนะคะที่บ้านของ อาจารย์สูตรคำนวณชื่ออะไรเนาะลืมแล้ว
อ๋อ อาจารย์คำนวณน่ะสิอยู่หมู่8
จ้าชื่อหยังนะหนูลืมแล้ว อาจารย์หยังน้อ
จำบ่ได้
จ้าอยู่หม้องนี้ล่ะ
ลืมชื่อเลาคือกัน
จ้าไปบ้าน เพิ่นอยู่
เป็นญาติกันแหละที่เลาคำนวณที่เลาย่างขาเป๋ๆนี่แม่นบ่เอ
แม่นแม่นจ้ะ
อ
อา
ก็เป็นญาติกันนั่นล่ะแต่
อ๋อเป็นญาติกันเนาะ
จำบ่ได้
อืมค่ะ ขอบคุณแนวทางของเอื้อยเด้อนะคะแม่ค้านะคะ ขอบคุณหลายๆจ้าทะเบียนรถ โอ้
มันออก อันนั้นอิหยังเออ
543มันบอก453เนาะมันออก 453
แม่นมันออก 453เนี่ยก็เพิ่น
เพชร ทะเบียนรถที่เรานั่งกินขนมจีนไหมนี่มันออก53ไหม
ไหน
เบิ่งดู3553พู้น
เออ นั่นแหละคน
<chuckles> เนาะเออ 35
คนอยู่กรุงเทพฯเวลาเพิ่นก็โทรมาเพิ่นว่าฝันว่ายายนกกลับมาแล่นวิน นี่แหละ เบอร์เสือกับเบอร์53เพิ่นฝัน
อืม แนวทางของแม่ค้าขายขนมเด้อนะคะท่านผู้ชมนะคะ
ถ่ายคลิปคนเบิ่งหลาย
งวดก่อนก็ฝันดีนะคะฝันได้เป็นรูปแล้วก็เห็นตัวเลขนะคะประมาณ5-6ตัวนะคะ11ก็เห็นนะคะออกไปแล้วนะคะ11ออกไปแล้วเหลือตัวที่ยังไม่ออกนะคะ50กับ58นะคะท่านผู้ชมนะคะ
ไลฟ์สดไม่ได้
อันนี้ให้เป็นแนวทางเด้อนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับชมเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ50 58ของแม่ค้านะคะแนวทางของแม่ค้าขายขนมนะคะ